icenelstudio
มาเลยกูเรียนรู้จากครูซูมมาแล้วมึงโดนกูแน่ อย่าทัดยาไม่ไอ้เหี้ยไม่ เนี่ยผมไปดูแบบเขาเล่นประจำเขาจะเล่นแบบ7 รุม 1แล้วก็มี superweapon ลงด้วยแล้วเขาแบบเหี้ยเขาเล่นได้แบบไม่โกงมึงเก่งที่ผายแล้วมาดูกันว่าเขาเล่นยังไงนะเราจะเอาเขาเป็นครูไว้ก็คือครูซูมช่วยผมดูนี่เถอะว่าจะทำยังไงให้ผมสามารถชนะบอทได้อ่ะมาดูกัน นี่เขาจะโชว์ให้ดูนะว่านี่ พี่เขาจะเล่นรัสเซีย ใช่ไหมอยู่ในด่านนี้เลยก็คือ7 รุม 1จริงๆมี superweapon ด้วย แล้วตัวนั้นก็ครับผมจะเล่นโซเวียตพี่เลยเดี๋ยวผมจะเล่นรัสเซียด้วย ก็คือต้องเกมไวผมบอกแล้วเราต้องเกมไวมาวิเคราะห์ด้วยกัน เราต้องเล่นเกมไวนะเกมไวเกมไวกับเขาเหมือนเขา ใช่ไหมก็ต้องรีบเล่นมัน คูซูม อ๋อเริ่มต้นปุ๊บอย่างเงี้ยครับ อ่ะ นะนี่เลยนี่เลย ออกอโพออกไอคอน conscript มา3ตัว engineer มาก่อนแล้วก็วิ่งสวนเลย ฮะ โอ้ โอ้ ก็คือรีบเก็บรถถังให้เร็วที่สุดใช่ไหม แล้วก็เหยียบขายอ๋อขายเอาเงินพอไอ้เงินมันจะมีเงินเกิน สตาร์ทด้วยเงิน10,000เหรอวะ โอ้กดรัวๆกดรัวๆเอา conscript รัวๆ conscript รัวๆ แล้วรีบกลับอ๋อรีบกลับมาฐาน ได้ไปแล้วฐานหนึ่งชนะ โอ้โห คูของจริงว่ะ ออกแล้วต่อครับ ก็คือออกมาเราแหละรถแรกแต่เขารู้สึกว่าเขาจะออกไวกว่าเรานะถ้าสังเกตดีๆ เขาจะไปเขาแบบการวางฐานวางอะไรเนี่ยเขาจะแบบโหดและไวกว่าเราเยอะ อ๋อไหนไหนไหนดู อย่างนี้นี่เอง ว่าแต่ครูจะโดนมั้งอย่างวะใกล้แล้ว อีก2 นาทีประมาณนะอีก2 นาทีประมาณ Western Storm นี่จะลงครูแล้ว เทคนิคเล่นคือต้องเกมไวใช่ไหม ไอ้เหี้ยพอมันติดกันอย่างนี้อ้าวครูกูฐาน เดี๋ยวกูบอกอยู่ชิวผมดูเขาบ่อยคือเหมือนกับว่าการที่ฐานเขาระเบิดอ่ะแม่งเป็นเรื่องปกติไปแล้วอ่ะ โอ้โห ไอ้เหี้ยเก็บได้2ฐานนิ่มๆ อีกนิดนึงกูไม่ถึงอ๋อเดี๋ยวเก็บฐานสีเขียวได้อยู่ สีเขียวแพ้ไปแล้ว แป๊บๆหายไป3แล้วนะครับ ภายใน8 นาที คลิปเขาไม่ตัดเลยนะเขาไม่ตัดเลยนะคลิปเขาอะ8 นาทีกว่านี่คือได้ไปแล้ว3นะ เดี๋ยวดูเราเดี๋ยวเราดูเรา Soviet power Supreme อ๋อแล้วก็ไอ้นั่นลง แล้วเข้า บัม <laughs> แบบขนมกรุบอ่ะ ครูบอกชิวๆ นี่1 รุม 7หรือ7 รุม 1สุดยอด ตามแผนการนะตามแผนการนะครับตามแผนการปั๊บคือตั้งปุ๊บ กดคนสัก 4-5 คนนะตั้งลงแล้วก็บุกเลยแล้วก็บุกเอา engineer มาก่อนยึดฐานแล้วก็ขายปุ๊บแล้วพอจัดการได้ปุ๊บรีบกลับมาสร้างฐาน เราสร้างบังเกอร์นะ 3-4 อันกัน กันดังขึ้น2ฝั่งนี้นะโหจบโจบอแล้วก็รีบออกไอ้นี่ Battle Lab ใช่ไหมออก Battle Lab แล้วก็รีบออก กี่ล้อไปลงโอ้โหทำได้อยู่แล้วครูเขาอุตส่าห์สอนสั่งมาจัดไปเลย let's go เวทำเหมือนครูซูมเลยกลายเป็น1 รุม 7ไม่ใช่7 รุม 1อ่ะตั้งเลยตั้ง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  อ่ะมานี่เลย เออ เอาสัตว์มาเลยสัตว์ยิงยิงยิงเลยเออยิงไอ้เหี้ยยิงยิงยิง ยิงจัดสิครับจัดสิ เหมือนอยู่ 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 โอ้โหโอ้โห เกมไวเกมไวเกมไวโอ้โห ครูซูมสอนกูครูซูมสอนกูครูซูมสอนกูไม่เอาแล้วปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โห อย่าง ไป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 กลับได้แล้วทางโอ้โหครูนี่แบบ ศักดิ์สิทธิ์ว่ะ กลับเลยกลับด่วน อ้าวที่ไม่เหมือนกันคือกูลืมกดเงิน 20,000 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรโอ้โหอย่าง ศักดิ์สิทธิ์ ที่ไม่ใช่ศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง เดี๋ยวก่อน ทักมาก่อนมันมาแล้วไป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  กูเรียนกับครูมาแล้วไอ้ศาสตร์กูบอกเลย ว่าไม่ธรรมดา มึงชนะกูไม่ได้หรอก โอ้โหโอ้โหโอ้โห อย่างชิว ไอ้สัตว์ข้างหลังไม่เหมือนกันที่เรียนกันไว้นี่ว่าครู โอ้โอ้เหี้ยแล้วครู ไอ้เหี้ย ครูผมโดนอ้อมหลัง ครูทำไง ครู ผมด้วยครู ไอ้เหี้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้ไอ้สัตว์ spy ไอ้เหี้ยเฮ้ย มึงอุตส่าห์มาดีแล้วไอ้สัตว์เอ้า ไอ้สัตว์มาแล้ว ไอ้เหี้ย ใหญ่หนีใหญ่หนี อย่าทำยาไม่ไอ้เหี้ยไม่
Unit lost. Unit lost. Our base is Unit lost.
ครู ผมทำให้กูผิดหวังเฮ้ยกูสาทำตามขั้นตอนแรกได้ทำไมกูมันไม่เหมือนกันวะ เฮ้ย กูก็ตีได้นะกูก็ยึดได้แหละกูก็ตีนั้นขาดแค่ engineer ใช่ป่ะกับเงินไม่ถึง 20,000 มันก็เลยดูแบบ ดีกันขัดนะพลาดนิดนึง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 ครูบอก กับนายไอ้ ครูสอนเธอแล้วใช่ไหม ว่า คุณต้องติ๊กเงินนี้นะครับเป็น 20,000 นะครับเพราะว่าคุณมีเงิน 20,000 คุณจะสามารถสแปมทหารมากันขั้นต้นได้นะครับคุณไม่ต้องกลัวว่าเขาโกงนะครับเราสามารถกันได้ก็คือสูตรเดิมนะครับบุกไวบุกไว แล้วก็อย่าลืมนะครับกันบนกันล่างนะครับอย่ากันในข้างล่างอย่างเดียวเพราะอย่างน้อยถ้ากันบนกันล่างได้มันจะโอเคครับได้เลยครูผมลืมรอบนี้คือโอเครับรองว่าเหมือนเนี้ยทุกกระเบียดนิ้วจบแน่นอนภายใน20 นาทีเหมือนครูเป๊ะเลยจัดไป แดกน้ำก่อน จบไปกว่าในคลิปเยอะ อย่าพูดอย่างนั้น อัจฉริยะ ใช่ครูนี่กระจอก ผมนี่จบไว สายเกมเร็ว engineer เหมือนกันเลย ลงนี่เลย มายังพร้อมยังพร้อมยัง พร้อมยัง ไป บุกบุก ตีตี เออ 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 ตีสิวะ เดี๋ยวนิดนึงนิดนึงนิดนึงทำไมไม่เหมือน ทำไมรอบนี้มึงกันได้วะทำไมกี้กันไม่ได้ อ่ะไม่เป็นไร ถือว่ากูต่อให้ ไอ้ชิบหายกูต่อให้มึงเยอะมาแล้ว อะไรไปเลยไปเลยไปเลย ไม่ได้ละไม่ได้ละเราบุกไว้ไม่ได้เราตั้งรับตั้งรับครูมันไม่เหมือนกับที่ผมเรียนรู้ไว้กูเอาไง เย็นไอ้ เราต้องพลิกแพลงเสมอนะครับตาม ฟังที่ครูบอกไว้ ใช่นะ เราต้องรีบตั้งฐานนะครับลูกศิษย์ใจเย็นนะครับใจเย็นลูกศิษย์นะครับใจเย็นลูกศิษย์ ครับครับได้ครับครูสร้างไอ้นี่เหมือนครูเลย5 อัน ครูมันมาบนแล้วครูเข้าครับเข้า กันไว้ครับทำตามครูสั่งใจเย็นนะครับ ครับได้ครับครูยังไงต่อครับ ใจเย็นนะครับตอนนี้ครูก็เริ่มลนเหมือนคุณแล้วครับ ใจเย็นครับใจเย็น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 โอ้สา ไปครู ครู ครูไอ้เหี้ยเรียนมาครู ครู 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 ครู
Unit lost. Our base is under attack. Construction complete. Unit lost. New construction options. Unit lost.
เอ้ยเฮ้ยได้ว่ะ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 
Ready. Unit
เออ ไปไปเร็ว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 เข้าสิเข้าเร็ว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 
Ready. Structure garrison.
วิ่งออกนิดนึงนิดนึงนิดนึง ไอสัตว์ได้ตามสูตรเป๊ะกลับบ้าน ชิวแล้ว
New construction options.
ตามสูตรเป๊ะๆที่ครูสอน
Training. Unit ready.
ครูบอก ผมภูมิใจในตัวคุณมากเลยครับ ครับครู ผมมีวันนี้ได้เพราะครูเลยครับ
Building.
โอ้โห
Construction
โอ้โหโอ้โห เร็ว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 ลงรถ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 กูจะตั้งไกลๆหน่อย
New construction options.
เข้าเข้าเข้า ตั้งอีกตั้งอีกตั้งอีก1 2 3 4 5ตามครูสอนไอ้เหี้ยนี่รัว
Construction complete.
ๆตามครูสอนเลย
Building.
เออไอ้เหี้ยนี่ไม่เหมือนครูสอนแล้วไม่เป็นไร นิดนึง
Structure garrison. Building. Training. Unit ready.
ยิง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  ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ไก่เคียงครูสอนอยู่ ตั้งไอ้เหี้ยนี่รัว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 ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยทันยาทันยาอย่าอย่าอย่า ไอ้เหี้ย รู้จักวิธีล็อกหลอกของกูน้อยไปแล้ว ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยพวกนี้ก็ยิงจังไอ้สัตว์ เอาไปหมดเลยเทคโนโลยีกูไอ้ พวกเด็กเหี้ย อะไรวะมือกูฟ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 ูไอ้ สัส ฮะฮะฮะ มีอะไรหวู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 มา อะไรบ้างกูต้องทำอะไรบ้างบอกกูที ไอ้เหี้ยนี่ก็เดินจังไอ้สัตว์สวนสัตว์ โอ้โหโอ้โหดูอ้อมซะไอ้เหี้ย กลับฐานสิข้างหลังเยอะแยะไอ้เหี้ยลงไปข้างล่างกันจัง มึงต้องไม่หัวร้อนไอ้ สัตว์ ไอ้เหี้ย ตีหลังโดนหลังแล้วเข้าหลังอยู่ โดนเข้าหลังแล้ว ตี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  ตีตี โอ้ย โอ้โหแม่ง อะไรของพวกมึงวะ อะไร unit lost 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 จังไอ้ กูโอ้โห มึงฉลาดอัจฉริยะจังวะ มึงอ้อมขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหดูดิดูพวกแม่ง ดูพวกแม่ง ดูพวกเหี้ยดู อ่ะฐานแรกกูอ่ะไอสัตว์ฐานแรกกูใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบร้อนปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บดูไอสัตว์ค่อยๆยิงทีละทีสองที ออกมาเร็วๆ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 ไอ้เหี้ยป้อมสอยก็ยังไม่มีอ่ะมีอยู่มีอยู่มีอยู่ มีอยู่รถสอยก็ได้เหี้ยมีป้อมสอย ไอ้นี่เร็วๆสิเร็วๆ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 เร็ว เข้านี่ก็ได้ไปเร็วๆเร็วๆครับเร็วๆครับเร็วครับเร็วครับทุกอย่างมึงมาดีแล้วมึงดีแล้ว กำลังดีโหมึง3 ดาวแล้วไอ้สัตว์ โอ้โห เฮ้ยแม่งลำเดียวเก็บรถแรกกูเกลี้ยงเลย เฮ้ย
Our base is under attack. Repairing.
ใครยิงเลยกูอยู่วะ โอ้โห ไอ้เฮียนี่แม่ง โอ้ยเฮียกันนักกันหนาไอ้สัตว์เข้าไปเข้าไปเข้าโนสเบียแล้วอ่ะ ยิงสิครับมึงยิงสิครับกูก็ร้อง ยิงก่อน ยิงก่อน ลงจัง อ่ะเดี๋ยวกูจะทำเฮียอะไรบ้าง ลงแรกกูหายไปอีกแล้วเหรอ ลงแรกกูหายอีกแล้วเหรอ ถามก่อนลงแรกกูหายอีกแล้วเหรอ เอ็นชิปเนี่ยดิเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ทางนี้ก่อนทางนี้ก่อน
Select target. Our base is under attack.
ไอ้เหี้ยเข้าฐานกูอีกแล้ว
Construction complete. Technology stolen.
อะไรหายอีกกูถามหน่อยอะไรกูหายไปอีก
New construction options.
อะไรกูหายไปอีกอะไรกูหายไปอีก
Our base is under attack. Building. Construction complete. Warning, chronosphere.
ไอ้เหี้ยเนี่ยไม่ใช่พวกไอ้ยิงสิสัตว์ยิง
Cannot deploy here. Our base is under attack. Unit ready. Structure garrison.
โอ้โหดู ดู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 พวกแม่งจะเอาให้ได้อะรถแรกกูเนี่ยรักเหลือเกินไอ้สัตว์ รักเป็นลูกรักเลย เฮ้ย
Unit ready. Construction complete.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ยังกันได้อยู่ตราบใดที่ยังไม่โดนนิวเคลียร์ลง
Ore miner under attack.
โอ้โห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 
Miner under attack.
โอ้โห
Insufficient funds.
เงินหมดแล้ว
Ore miner under attack.
มีอะไรยังเข้าไม่ครบวะโอ้โห
Unit promoted. Warning.
กูเล่นอะไรของกูอยู่
Our base is under attack.
โอ้โหโอ้ยสัตว์อ้อมทำไมของครูแม่งอ้อมไม่ได้วะของกูนี่อ้อมจังไอสัตว์อ้อมแล้วอ้อมอีก
Warning, weather control device detected. Unit lost.
ก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ เอาเยี่ยนี่ออกก่อนเลย ตีกูใหญ่ฮะตีเกินไปแล้วรถแรกกูอีกแล้วไอสัตว์ ฮะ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 ยิง ยิง ยิงโอ้
Unit promoted. Unit lost. Our base is under attack.
มึง อย่าไปฐานแรกกู
Our base is under
กูไม่ยอมสู้ตายไอ้สัตว์กูเอ้ย
Our base is under attack.
โอ้โหไอ้สัตว์
Unit lost. Warning. Our base is under attack. Unit lost. Our base is under attack.
ไอ้เหี้ยอยู่ดีก็มีต้นกระบองเพชรขึ้นมาไอ้สัตว์
Unit lost.
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะแล้วกูจะเอาเหี้ยอะไรมาสร้าง อย่าพึ่งอย่าพึ่งพัง
Unit
กูเอา ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ เดี๋ยวก่อนนะ ตีตรงนี้แตกแล้วอ่ะแต่ กันไม่หนาพอวะบ้าน ไอ้เหี้ยแม่ง
Our base lost. Warning, lightning storm created. Unit lost.
Our base is under attack. Unit lost. Unit lost. You have lost.